สบายดีพี่น้อง มานี่กะมากินซุมกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มากินซุมกันอีกแล้ว พากันมากินซุม สิลาบเทาพี่น้อง
มันอุ่นหรือบ่น้ำนะ
บายเบิ่งแน่เฮ้ยแม่ดอก
เบิ่ง เบิ่ง สิลองเบิ่งนี่
โมสบายดีแน่
มันอุ่นแล้วมันหอม
เออ กินซุมคือเก่าพี่น้อง
ต้มปลาคือหวานแท้ ต้มปลาคือหวานแท้ น้ำต้มปลานะ แล้วก็ลงน้ำตาลใช่ป่ะเนี่ย
ไผเป็นคนใส่
หวานใส่หวานน่ะ
น้ำต้มนี่แหละคือหวานแท้หวาน
โอ้ จักแล้วค่ะว่าตัวนี้บ่ได้หวานได้
เจ้าใส่แต่ปลาแดกบ่เจ้าน่ะ
เออ
เออ แห้งบ่ได้ใส่หยังเลย เอาแต่ปลา
หวาน
บ่
เว้นมือเพิ่นทาขนมบ่ เอาไหม เอาไหม
ไปหวานสิได้เขาแล้ว
สิลาบเทาพี่น้อง
แจ้งรู้จักว่า
มือหวานนะเว้ย
บ่นะ
มือก็หวานว่ะ
เออ
พอดีว่าเอาลงนี่
ดี
แจ้งลูกมือไม่ดอกนะ
ยังฮ้อนอยู่นะ มา มาพี่ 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 เอาบัวมา เอาบัวมา
ลาบเทา เตรียมของสิลาบเทากินซุมคือเก่าเนาะ
มาส่ง
ครับ ครับ แป๊บหนึ่ง
กินก่อนนะน่ะ
เฮ็ดกิน
มากินก่อน
เอานี่ใช้อันหม้อเฮาสิอันลวกอันนั้นเฮ้ย ลวกกุ้งนะ ข้างกันต่อบ่ เบิ่งดังค่ะ
ตรงไหนวะ
หลายเมนูพี่น้อง ป้า ควันไฟบุญวันบุญวันมึงดูพุ กินซุมคือเก่า อยู่หม่องเก่าหม่องเดิม อยู่ไสก็กินซุมกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาให้ไปเบิ่งหน้าตาลาบเทาก่อน
ชื่อไข่มากกระแต
เทา อุ่นแล้วบ่น้ำมา อุ่นแล้วบ่น้ำนะ
ลิ้นออกแล้วจะก้านแล้วจะเอาลง
อุ่นแล้วน้ำนะ
ลังลัง
แล้วว่าเห็นน้ำอุ่นนะ
ลังลัง
ลาบเทาพี่น้อง
หิวน้ำมือก็ให้มันแตก
เอามาให้ยังไกลๆบัดนี้
เอ้า สิเอาออกแล้ว
เอออุ่นแล้วบานอุ่นแล้วพอจะมาเลย
มาลงแล้วบัด
บ่ฮ้อนได้อุ่น
เออ
มีหลายเมนูพี่น้องมาเลย ลวกกุ้ง ลวกกุ้งน้ำลาบเท่าน้ำเนาะหลายอย่างหลายแนวกินซุ่มกันคือเก่าหมองเก่าหมองเดิม
เจ้าได้ใส่แต่ปลาแดกว่าลุงเด๋อ เป็นหยัง
ใส่ลายนัวหลาย
เป็นนัว
แป้งนัวจ้า
เออ
ใส่โลใส่ลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อย เออแซ่บแซ่บ
แล้วก็ได้ตองบ่
เฮ้ยบังไพ
เอาเลย ไปได้น้ำก็ออกมา
ครับ คนเดียว
เออ เจ็ดทีแล้วเลยเขาก็
ยังเหลือต้นหนึ่งว่าสั้นได้น่ะ
ผมก็บ่แล้ว
เหลืออีกต้นหนึ่ง
ฮะ
อืม
บ่แล้ว
เออผ่าน หน้าไม่ได้บอกว่าลุงน้องหน้านะ
บอกอะไร บอกเขาไปฮะ
นี่ไม่ต้องบอกเรื่องนี้นะกำลังปลอบใจเมีย เมียไม่ได้ลูกแล้วก็อยู่ปลอบใจเมีย เมียเป็นยังก่อนเมียเป็นลูก ลูกอีกแล้วเออ
ว้าวมันปากเหรอลูกนะ
ว่าญาติมันไม่ได้ท้องนะจับกับปั้นไปที่แหละ